สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับหาเห็ดครับพี่น้อง งานนี้อยู่ที่ดวงครับผมเบิ่งพวกปอกหน่อไม้หามาก่อนมันยังบ่ถึงเห็ดครับหมานครับอยู่ที่ดวงครับผมเบิ่งพวกปอกหน่อไม้กองเอเลี่ยเลยครับ เปียกหน่อไม้ครับ ยางมาบ่ถึงเห็ดครับพุ่นน่ะมันปอกหน่อไม้ครับ หามาเบิ่งเห็ดพี่น้อง อยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวงครับ ตัวแรกครับผมยาว ขึ้นเป็นสายครับผม ครับหมานครับหมานครับ หมานอีกแล้วครับ อยู่หม่องเดินๆเลยนะครับพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งครับ อยู่เดินๆเลยนะครับ ยังตูมๆครับผม ผู้ขาหน่อไม้ย่างมาบ่ถึงครับหมานครับหมาน ถึงเป็นสายครับผมเบิ้งครับ ตูมครับตูม ตูมครับ ตูมครับตูมครับ ตูมงามๆครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับ ยังบ่เบิดนะครับนี่ กำลังโค้ครับผม ครับ แขะครับผม เดี๋ยวคนมาเห็นครับ แขะครับพี่น้องแขะครับ มีทำมีด ปาต้าหน่อยครับผม เริ่มแขะเลยนะครับพี่น้อง คนน้อยครับทีละหน่อยๆครับ สวยงามครับ งามๆนะครับพี่น้องเป็นดอกแข็งโป๊กเลยนะครับ ดินแข็งต้องแทงเอาครับดึงบ่ขึ้นดึงขาดครึ่ง ได้แค่ครึ่งเดียว ต้องงัดครับผม งัดเหลือมือเงี้ย สวยงามครับ ขาดไปครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าฟุกนะครับพี่น้องดวงดีครับ ครับเบ้าต่อไปครับผม เกือบจะเดินข้ามไปแล้วนะครับพี่น้อง พอดีตามันเสียกเห็นก่อนครับ โชคดีไปครับผม ครับ ตูมนี่สวยครับ ตูมงามครับ เบ้านี่ครับ ข้างบนอีกสี่เบ้านะครับพี่น้อง ยาวขึ้นไปนู่นครับ ข้างบนนู้นนี่ครับ ทำการแคะครับผม แทงครับแทง อวด เสียบงัดเสียบงัดครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะได้สวยๆ ก้านยาวๆ แบบนี้ครับ ครับ ได้ก้านยาวครับ ถ้าได้งัดเอา ถ้าดึงเอาขาดครึ่งครับ ดินแข็ง แทงงัดแทงงัดครับผม ทีละเบ้าทีละเบ้าครับ สวยงามมาก ผึ้งโพนะครับ ผึ้งโพเจ้านี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง โอ้ย ใครไม่สวยผมสวยนะ อย่างเงี้ย สวยครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวก้านยาวๆ ครับ สวย สวยครับ สวย ครับผม สวยงามครับ ครับ อันนี้ก็เหมือนเสียงคนจะมาครับ